แรม International Wing International ใช่ไหมจำชื่อโรงแรมไม่ได้เดี๋ยวไปดูในบัตร
อ่าใช่ ญี่ปุ่นก็จะแบบไม่ใหญ่อะเนาะ
โอ้โห
ก็ก็เล็กอยู่นะ
เนี่ย ที่เก็บเสื้อผ้านะฮะเนี่ยมีมุมเก็บเสื้อผ้าเล็กๆเนี่ยอันนี้
ใช่
วางกระเป๋านี่ก็เกือบเต็ม โอ้โห
เต็ม แม่คนเดียวก็เต็มแล้ว แต่ว่านอนสบาย
นอนกันสามคนพ่อแม่ลูกนะโอ้โหนี่ถือว่า
ใช่
ห้องเล็กนะ อุ้ยห้องน้ำใช้ได้อยู่นะ เปลี่ยนจากห้องน้ำมาเป็นเตียงนอนได้ไหม
ได้
โอ้โห เอ้ยออมนอนนี่เลยกว่า
ไม่
สมมติเป็นวิวจากห้องนะ ก็จะเห็นเป็นด้านล่างเนี่ยเป็นถนนใหญ่เลยนะ ด้านขวาเนี่ยก็คือไปแบบพวกสถานีรถไฟเลยนะ พวก เจ อาร์ แล้วด้านซ้ายอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกที่ไปเอ่อกินข้าวร้านอาหารนะ หรือแวะกระทั่งซอยด้านหลังโรงแรมนะครับแตะบัตรก่อนนะครับ แล้วก็กดได้เลยนะ Security ดีมากนะ แล้วก็มีกล้องเอ่อวงจรปิดภายในลิฟต์ด้วยนะครับ ว่าใครเข้าใครออกนะ ถือว่าดีมาก ดีไหมที่ที่นอนมาดีไหม